ลำดับต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของคำสั่ง Mirror นะครับ Mirror ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของคำสั่ง Pattern ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ให้เรามาดูนะครับในส่วนของ Mirror นะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ Mirror เนี่ยผมต้องการในส่วนของ Keyhole ตัวนี้นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าไปในส่วนของคำสั่ง Mirror เลยนะครับ ในส่วนนี้ปึ๊บ ทีนี้นะครับ ให้เราตอบคำถามในส่วนที่โปรแกรมเขาถามนะครับ โปรแกรมเขาถามอะไรเราก็ตอบอันนั้นนะครับ Mirror Face and Plane นะครับ Plane นะครับ ก็คือหน้าไหนนะครับ ในส่วนนี้นะฮะผมก็เลือกในส่วนของรูเจาะใช่ไหมครับ ก็คือ feature นะครับ ก็คือ keyhole ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมเลือก plane นะครับ เขาก็จะ select ให้เราแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ในกรณีนี้นะครับ plane เนี่ยไม่ได้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานนะครับ ในกรณีนี้ plane ไม่ได้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงานนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของสร้างคำสั่ง plane ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราเลือก plane นะครับ ก็คือ reference นะครับที่ผิวนี้กับผิวนี้ เพื่อที่ได้ plane อยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนนี้เราติ๊กถูกไปนะครับ โอเค เราก็ได้ในส่วนของ plane แล้วนะครับ ในส่วนนี้ เราเข้าคำสั่ง Mirror ครับ กด call out ออกมานะครับ ในส่วนของ keyhole นะครับ ที่ feature กด keyhole นะครับ หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าเราจะต้องทำการเลือกที่ plane ไหนนะครับ หรือหน้าสัมผัสไหนนะครับ ผมก็เลือกที่ plane เข้าไป เห็นไหมฮะ keyhole ก็จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ในนั้นกดโอเคนะครับ ผมก็ได้ในส่วนของ keyhole ตัวนี้นะครับ มาอยู่ในของอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาครับ อีกตัวหนึ่งเป็นในส่วนของ Mirror ทั้ง body นะครับ ก็คือ Mirror body นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยตัวอย่างเนี่ยให้ชิ้นงานเรามาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราจะ Mirror อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราให้เราเข้ามาส่วนของ Mirror เลยนะครับ ในส่วนนี้เขาจะถามว่าเราจะ Mirror จาก face ไหนนะครับ หรือ plane ไหนนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมเลือก face นี้นะครับ แล้วผมจะต้องการเลือกทางฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ผมก็ทำการ select นะครับแล้วกด Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วกดเลือกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะในส่วนนี้ผมติ๊กถูกครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะได้ชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ แค่นี้เองครับ ในส่วนของ Mirror to Body นะครับ โอเค